สนับสนุนโดย พี แอนด์ พี ซุปเปอร์วิล
I got a nine millimeter, ready to go off any minute, so you feel it. Because of the law, I had to
อ่าคุณผู้ชมครับขับรถผ่านมาครับก่อนที่เราจะไปบ้านหุ่นยนต์ครับผ่านทางอำเภอป่าโมกครับแวะมานิดเดียวครับทางไปโรงพยาบาลป่าโมกนะวันนี้ผมพาสาวๆมาแวะชิมสเต็กที่อร่อยโคตรๆเป็นแฟนรายการเราเองนะครับพี่วิทย์ครับ วันนี้สเต็กพี่สุดยอดอร่อยมากเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะว่าสเต็กเป็นยังไงบ้างนะไป
I got a nine millimeter, ready to go off any minute.
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับของที่น่าทานมากๆ คือระหว่างทางเนี่ยพี่แฮกเขาแนะนำว่าร้านนี้อร่อยมาก
ใช่แล้วอืม ถูกต้องแล้วคือตอนนี้เนี่ยสเต็กต่างๆอยู่หน้าเราแล้วอะแล้วมันกลิ่นยั่วใจมาก
ไม่ไหวแล้ว
Got a nine millimeter.
แต่ประเด็นคือเราต้องมาพูดคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนสักนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ
สวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวกับกล้องนิดนึง
อ๋อผมวิทยาครับฮะ
ค่ะ
สเต็กบอสครับ
อ่าเจ้าของร้านสเต็กบอสนั่นเองนะคะทานปุ๊บเป็นบอสเลยอย่างนี้เออ
บอส อ่า
ครับ
แต่ อยากให้ช่วยบอกเกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปว่าทำไมมาตั้งร้านสเต็กอย่างนี้ได้
อ๋อจริงๆเป็นคนชอบทานแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ทำจากฝั่งผู้บริโภคขึ้นมา
ค่ะ
ว่าชอบทานยังไง
อืม
ค่ะ
แล้วก็หาวัตถุดิบดีๆมา
ค่ะ อ่า
อ่าไม่ใส่ชูรสอะไรเงี้ยครับไม่ใส่สารทำให้เนื้อเปื่อย
โอ้
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดอะไรเงี้ยตามฝั่งที่เราหาทานยากนะฮะ
ค่ะ อ๋อใช่ใช่
เพื่อที่เราจะได้มีของดีๆทาน
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้มาถึงเมนูเด็ดของร้าน
อ๋อครับ
อืม
ให้พี่แนะนำดีกว่าว่าเป็น จานไหนบ้าง
recommend เลยมาถึงปุ๊บ
ใช่
Recommend
ต้องสั่งเออ
อ๋อก็จริงๆก็นี่เป็นเงี้ยครับก็สเต็กปลาแซลมอนนะครับ
ค่ะ ค่ะนั่น
อืม
ของเรา
ไง
อันนี้นะ
หางของเราก็จะหนา
อันนี้
สั่งแล้วเออ
นุ่ม
หนานุ่ม
ไม่
ค่ะ
ไม่ขาวค่ะ
คาวสดนะครับ
อืม
ไม่ได้ใส่สารอะไรต่างๆทั้งสิ้น
ค่ะ ไม่ใส่สารกันเสียสารกันทุก
อ่าชูรสไม่
ไม่ใส่
อย่างไม่ใส่
ใส่
ไม่มีเลยครับฮะทานแล้วตาไม่แฉะแล้วก็
ไม่มีเลยค่ะ
อ่า
คอไม่แห้งนะครับฮะ
ใช่เออจริงๆบางที่ชูรสเยอะมากแล้วแบบคอแห้ง
อ๋อใช่ใช่จริงๆอย่างเมย์แพ้ใช่แพ้
ครับ
แพ้เนาะ
ชูรสปากจะบวม
ใช่ใช่
นั่น
คอแห้งเลย
ครับใช่
อืม
ซึ่งเราเป็นผู้บริโภคเราก็จะไม่ชอบเรื่องนี้พอ
ค่ะ
อืม
มีโอกาสมาทำเองเราก็ทำให้ดีๆ
อื
อืม
ครับ
ค่ะเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่าง
ม
ใช่
นี้เลย
ให้แนะนำจานนี้หน่อย
ค่ะ
อ๋อนี่ก็คืออ่าสเต็กเนื้อ rib eye นะครับอ่า
อืม
ก็เป็นจานเริ่มต้นของทางสเต็กบอส
น่าทานมาก
นี่เลย
เรา
ค่ะใช่ค่ะเป็นจานเริ่มต้นเลยเริ่มแรกจากจานนี้
นะครับ ฮะ พื้นๆนะครับ
แสดงว่าชอบด้วยหรือเปล่าชอบเองด้วย
ก็จริงๆชอบทานเนื้อเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ
ครับฮะ
ค่ะ
แต่เนื้อของเรามีถึงเก้าชนิดนะครับที่ร้านเนี้ยครับ
เก้าชนิดมีอะไรบ้างอะคะ
ก็มี rib eye ใช่ไหมครับมีพวกทีโบน
ค่ะ อ่าทีโบน
อ่ามี tenderloin
ค่ะ
มี striploin
อ่า
และเรายังแบ่งระดับเป็นระดับ deluxe
โอ้
ระดับ Chef's Select
โอ้
ต่างกันยังไงอะคะเนี่ย
ระดับ คุณภาพของเนื้อครับฮะ
อ๋อ อ่ะ
จานหนึ่งก็จะไล่ไปตั้งแต่ร้อยกว่าบาทสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยกว่าบาท
ตามตามคุณภาพของเนื้อเลย
ใช่ครับ
เลือกได้ตามกำลังทรัพย์ด้วยเอ
เลือกได้อ่า
อนะฉะนั้นใครนะคะที่เป็นสเต็ก
ครับ
lover นะต้องมาพิสูจน์ให้ได้ว่าที่
อ่า
ใช่
นี่เนี่ยค่ะสเต็กบอสของเราเนี่ยแต่ละอย่างเนื้อสเต็กแต่ละอย่างรสชาติแตกต่างกัน
เฉพาะเนื้อวัวเนี่ยมีเก้าจานนะครับเก้า
โอ
เก้า
ชนิ
้
จาน
ดครับ
ค่ะ
หมูอีกหก
โอ้
โอ้
หมูหมูอีกหก
หมูอีกขนาดหมูยังหกเลยนะ
ใช่
อะไรเดี๋ยวหมูมันมีอะไรหก
ใช่ ใช่ใช่ไหมเพราะว่าเราก็คิดว่าสเต็กหมูก็คือสเต็กหมู
หกอย่างยังไงอะคะ หมูก็คือหมู pork
อ่าฮะ
หมูอ่าก็ได้แค่นั้นใช่ไหมฮะ
chop อ่าแบ่งตามส่วนไปแล้วมันยังไงคะ
เรามี pork chop เรามี
อ่า
pork rib หรือ pork country rib
อือฮึค่ะ
คือคือเหมือนคล้ายๆ lamb rack ของแกะนะครับหนาหน่อยนะครับแล้วก็มีหมูธรรมดา
ค่ะ ค่ะ อืม
หมูระดับอ่า deluxe
อ่า
ก็เกรดของหมูดีขึ้นนะ
เกรดเนื้อหมูด้วย
ดีขึ้นนะ
ครับแล้วก็หมูระดับพรีเมียมที่เดี๋ยวสักครู่ได้ถ่ายคงได้ถ่ายนะครับก็จะหนานุ่ม
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนื้อเป็นพิเศษนะครับ
นี่เลย
ซึ่งหายาก
ไม่มีทิชชู่
น้ำลายหก ค่ะ
ใจเย็น
ใช่ซึ่งหายากนะครับหาผู้มาขายยากครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะ ทานเนี่ยจะหาทานได้จากไหนที่ไหนคะแนะนำเลย
คือจริงๆเราก็มาจาก ทำทานนะครับแต่เนื่องจากคุณภาพอาหารเนี่ยมันก็นำไปสู่ ผู้ที่ชอบอะครับแล้วก็มา
อยาก
คนที่
ขอ
ให้คนอื่นทาน
ชอบเหมือนกันคอ
ใช่
ด้วยอะไร
เดียวกัน
แล้วพอเขามาทานเห็นคุณภาพขนาดนี้ก็
อย่างนี้
ค่ะ
ขอไปเปิดกิจการ
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับตอนนี้ในอยุธยาก็จะมีที่อำเภอเมือง
ค่ะ
อำเภอเมือง
ค่ะ
ตรงข้ามวัดใหญ่นะครับ
ตรงข้ามวัดใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ที่ตลาด Walking Street อ่าแกรนนะครับไนท์บาซ่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
อำเภอเสนานะครับ
โอ้โหค่ะ
อำเภอมหาราชนะครับ
หลายสาขามาก
ค่ะ
อ่าแล้วก็ที่กรุงเทพก็โรงแรมตรังโฮเทล
ค่ะ
ถนนวิสุทธิกษัตริย์นะครับ
ค่ะ
ตรง ดี เค สเต็กตรงข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ที่มิโมซาพัทยา
โอ้นี่อยากไปมิโมซา
ครับ ใช่ใช่แล้วก็ที่แปดริ้วก็ที่ร้านอ่าไออิ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับล่าสุดอีกสองสามที่ครับ
มีอะไรบ้างอ่ะบอกเลยล่าสุด
บอกเลยค่ะ
มีที่บางใหญ่ครับที่บางใหญ่ครับและที่พิษณุโลก
อะไรบ้าง ค่ะ
พิษณุโลก
ค่ะ
ครับ
แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยคือร้านต่างๆเขาจะเป็นร้านชื่อร้านของเขาเองแหละแต่ว่ารับรับ
บางบางรายขอเราใช้ชื่อด้วยครับใช
ขอชื่อด้วยสเต็กบอสด้วยอ๋
่
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมครับติดตามร้านสเต็กต่อไปเอาร้านสเต็กของ
อค่ะ
Yes I Am นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปขายเดี๋ยวเราจะเอาไปขายเองเดี๋ยวขอหาที่ก่อน
Yes I am สเต็ก ผสมเลย Yes I am สเต็กบอสนะ
เออ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ก่อนนะคุณผู้ชมนะแต่
ผู้ผู้นี้คือผู้ลงทุนเราสองคนเก็บตังค์เออ
เอาฮะครับ
เออ
กินด้วยกินด้วยกินด้วยเออแพ็คเลยแพ็ค
ฮะเอางั้นเลยเหรอ โอเคผมว่า
เห็นหมู
แพ็คแพ็ค
พรีเมียมเราไหมครับหนานุ่มเนี่ย
ไหนขอดูขอดูหน่อย
อืมนี่ไง
ครับ
นี่นะคุณผู้ชม
ครับใช่ไหมฮะเออครับ
อ่ะอ่ะชูให้ดูอ่ะนี่
คุณผู้ชมดูแล้วกัน
หุยหนามากดูอยากให้เห็นความหนาของมัน
ใช่ แล้วนุ่มอะครับ
มือสั่นนะเนี่ย
โอ้จริง
คือหิวแล้ว
คือคือผมว่านะตอนนี้สาวๆผมไม่ไหวแล้วนะครับ
จริง หอมมาก จริงค่ะ
คือมันมันจะตายแล้วนะครับ
เราจบกันยังคะ
เราจบกันเลยดีกว่านะฮะขอบคุณครับพี่มิ้นครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจบกันเลยดีกว่า ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับพิธีกรสาวสวยสองคนนะครับแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
ครับผมกับ
สวัสดีค่ะลี่เลงค่ะสาวหมวยจ้า
โอ้ มันก็หมวยทั้งคู่อ่ะ
คือมันบวชไม่ไม่ไม่เหมือนกันปะวะ
หมวยไม่เหมือนอันนี้เขาบอกว่าเฉียวเฉียวเท่ๆ
อ่าอันนี้
ของหนูเอออย่านิยามเลยอ่ะไปพี่เปิดรายการกัน
เออเออเออนั่น
โอเค Yes I Am ครับวันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาดูนวัตกรรมครับของเครื่องยนต์กลไกครับชิ้นส่วนที่เป็นอะไหล่รถในบ้านคุณเหลือเศษทิ้งนะฮะ
อืม
สามารถเอามาทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาใหม่ได้นะครับทำให้มันมีคุณค่าขึ้นมาใหม่ได้นะครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่บ้านหุ่นเหล็กนะครับที่จังหวัดอ่างทองครับผมริมถนนสายเอเชียนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วเดินทางมาไม่ยากเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยขับรถมาเองเนี่ยแป๊บเดียวสองสามชั่วโมงหลับเฮ้ยไม่ถึงเนาะหนูหลับไง
ใช่ หลับมา
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงกว่า
รู้รู้เรื่องอะไรเขามั่งรู้เรื่องอะไรเขามั่ง
เฮ้ยหนูรู้หนู
เออ
หรือว่า
ก็ยังตื่นมาไฟบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคโอเคเอาเป็นว่าก่อนจะเข้าไปดูนะครับ เรื่องราวของหุ่นเหล็กในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ผมมีคลิปดีๆนะครับ จากผลิตภัณฑ์ดราโก้ครับ Never Let You Down นะครับ ให้คุณเข้าไปดูแล้วตอบคำถามเข้ามาครับ ผู้ที่ตอบคำถามถูกในเทป Master นะครับ เฉพาะ Master นะครับในวันศุกร์เท่านั้นนะครับ จะได้รับของรางวัลเป็นผลิตภัณฑ์ดราโก้ครับหนึ่งกล่องทันทีนะครับ ส่งผมส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ ไปดูกัน
I just can't live anymore like this. My heart just opened up the door.
นั่นแหละครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆครับจากดราโก้นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายนะครับ Never Let You Down นะครับรีบต่อเข้ามาครับใน Facebook ของรายการนะครับแล้วรับรางวัลไปนะครับ เหลือผู้สนับสนุนใจดีอีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นเครื่องเสียงนะครับจากอัลพายวันนี้คุณป๊อปมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปดูกันครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบสกู๊ปของ Alpine แล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่ที่ร้าน Golden Key Sound ที่วัชรพลนะครับ ที่เป็นหนึ่งใน Alpine Exclusive Shop ของเรานะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราก็พานะครับรถ Civic นะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราเป็นรถแบบครอบครัวกันบ้างนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่เลย Trailblazer ครับด้านหลังนะครับ ติดตามชมกันครับ ระบบคันนี้นะครับเป็นแบบ Bi-Amp นะครับก็คือเป็นลำโพงคู่หน้าคู่หลัง มี head unit หนึ่งเครื่องนะครับ มีจอเพดาน Amplifier สองตัว มีซับวูเฟอร์หนึ่งดอกนะครับ คันนี้เรียกว่าออกแบบสำหรับคนครอบครัวนะครับ ที่เหมาะการเดินทางและมีจอให้ชมด้านหลังนะครับ เอาละครับผมเรามาชมในส่วนของ head unit ตัวแรกกันนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น ไอ เอ็ม อี แซด เก้า สอง แปด อี ที เอช นะครับ เป็นจอขนาดแบบ แปด นิ้วที่สามารถให้มุมมองที่ชัดได้มากกว่าจอถึง เจ็ด นิ้วเนี่ยถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จอรุ่นนี้เป็นแบบ แอล อี ดี ความละเอียดสูงนะครับ ชิปของ Alpine ตัวนี้เป็นชิปเซตตัวใหม่ สามารถที่จะให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมีความคมชัดสวยสด และสามารถที่จะดูในขณะที่เราขับรถกลางวันได้อย่างสดใสนะครับผม ฟังก์ชันภายในนะครับ รองรับการเล่น เอฟ เอ็ม ซี ดี เพลง ยู เอส บี iPod iPhone มีระบบนำทางอยู่ภายใน มีบลูทูธนะครับในการสนทนา หรือการฟังเพลงจากมือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยผ่านเข้ามาในระบบของเครื่องเสียงได้นะครับผม ลองดูครับผม ฟังก์ชันนะครับก็คือ เอฟ เอ็ม นะครับ ก็สามารถที่จะเลือก preset ต่างๆได้ ดี วี ดี นะครับ สังเกตว่าไอคอนจะมีขนาดใหญ่นะครับ สามารถที่เราใช้งานได้อย่างสะดวกในขณะขับรถยนต์นะครับ รองรับการต่อกล้องมองหลังนะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ปุ๊บภาพขึ้นมาเลยนะครับผม มีบลูทูธนะครับ ในการสนทนาสามารถจัดเก็บ phone book ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดรับสายโทรออกได้สำหรับฟังก์ชันบลูทูธพิเศษอย่างหนึ่งนะครับว่า Alpine มีฟังก์ชันชื่อว่า My Favorite นะสมมติว่าผมนั่งบนรถคันนี้ ผมปรับเมนู ปรับโทนสี ปรับการใช้งานส่วนตัวไว้นะครับ ผม memory ไว้กับมือถือผม วันดีคืนดีผมมีน้องชายมานั่งอ่าแล้วเขาก็มาปรับการทำงานของผมใหม่ ย้ายเมนู ปรับสี ปรับฟังก์ชัน ปรับการทำงานใหม่เป็นแบบที่เขาใช้ แล้วเขาสามารถเมมไว้กับมือถือของเขา นะครับ แล้ววันที่ผมกลับมานั่งอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วผมเอาแค่มือถือผมเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปที่จอนะครับ การทำงานต่างๆฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจะกลับเป็นของผมเลยนะครับ นั่นคือการทำงานของ My Favorite ครับผม ระบบปรับแต่งเสียงของ Alpine เองนั้นก็มีความละเอียดมากนะครับ สามารถทำให้ผู้ใช้เนี่ยปรับเสียงได้อย่างความต้องการเองหรือว่าอยากจะเพิ่มความถี่ไหน อยากแบ่งความถี่อย่างไร รวมไปถึงการจัดเวทีเสียง เราสามารถใช้ฟังก์ชัน Time Correction นะครับในการที่จะปรับหน่วงลำโพงเนี่ยให้ตัวขวาทำงานช้าลงแล้วเสียงเนี่ยถูกโฟกัสอยู่ทางด้านหน้าได้เลยครับ เรียกว่าทำให้เราได้บรรทรสเหมือนกับสมจริงเหมือนในบ้านนะครับ มีฟังก์ชัน X over นะครับในการที่แบ่งความถี่เสียงให้กับลำโพงต่างๆ แบ่งให้กับ sub แบ่งให้กับกลางแหลมนะครับ มี Parametric อี คิว ที่เราสามารถที่จะปรับแต่งเสียงเองตามความต้องการได้นะครับ Alpine เรามี System นะครับหรือฟังก์ชันพิเศษก็คือ ให้เราแค่ระบุว่ารถของเราเป็นแบบไหนลำโพงเป็นยังไง มีคู่หน้าคู่หลังไหมมีซับวูเฟอร์ไหมเบาะเป็นแบบไหน ชอบฟังเพลงแนวไหน เราแค่กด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 คำสั่งไปเรื่อยๆนะครับ พอเรากดโอเคปุ๊บ เครื่องเสียง Alpine รุ่นนี้จะปรับเสียงให้กับทุกคนได้เองเลยครับผม ทางด้านซ้ายก็คือจะเป็นเรื่องของลำโพงรุ่น Type R ด้านหลังก็ Type R ด้านหลังนะครับ เป็นจอ Alpine แบบ แอล อี ดี แบบจอพับ pop up สามารถเปิดปิดได้ให้คนด้านหลังดูภาพ เป็นจอขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะครับ เรียกว่าข้างหน้าฟังข้างหลังก็สามารถรับชมได้อย่างสะดวกสบาย เดี๋ยวจากนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปด้านหลังนะครับ เพื่อไปชม Power Amp และ Subwoofer กันครับผมทางด้านนี้นะครับเป็น Subwoofer ในรุ่นที่ชื่อว่า Type S นะครับ เป็นแบบ สิบ นิ้ว เป็นไว้คู่นะครับ ทางด้านล่างเป็น Power Amp แบบ สี่ Channel ในรุ่น เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เอฟ สามสิบ และทางด้านซ้ายครับ เป็นรุ่น เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เอ็ม ห้าสิบ สำหรับขับ Subwoofer ครับ และนี่นะครับก็คือเป็น System ของ Alpine นะครับ ที่มีครบตั้งแต่ยันด้านหน้ายันด้านหลังนะครับทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งานเครื่องเสียงได้อย่างไพเราะและครบถ้วนด้วย Alpine System เดียวครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองฟังกันนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยให้เสียงที่ไพเราะอย่างไรบ้างครับผมเชิญครับเอาละครับ เราก็มาฟังรถคันนี้กันนะครับ ว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ ไปครับโอเคครับ วันนี้เราก็ได้เห็นเครื่องเสียงของ Alpine ใน System ของ Trailblazer นะครับไปแล้ว ก็เดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้านะครับ เรามาชมกันต่อว่า Alpine ที่อยู่ในรถร้าน Golden Key เนี่ยมีอะไรบ้าง สัปดาห์นี้ครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อ่านั่นแหละครับ ข้อมูลดีๆนะครับ จากผลิตภัณฑ์ของ Alpine นะครับ เครื่องเสียงคุณภาพจาก Alpine นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยที่เขากว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับเดี๋ยวต้องให้น้องลี่เล้งกับน้องเมย์นะครับไปตามหาหน่อยว่าพี่เจ้าของเนี่ยเขานึกอะไร
ใช่แล้ว ค่ะ นั่นน่ะสิไม่ใช่แค่นึกอะไรด้วยพี่แต้องให้เขาพาเราทัวร์รอบๆด้วยว่า
อาจจะ เออ พาทัวร์นะ
คือพื้นที่เยอะแบบนี้แบ่งเป็นหลายโซนมากๆคุณผู้ช่ม
ใช
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้พี่เขาเนี่ยที่เป็นเจ้าของเนี่ยแบ่งพาชมแต่ละส่วนเลยเออ
อืมนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราจะสนุกสนานกันยังไงนะครับ ไปกันครับ